วันที่รอคอยก็มาถึงน้องเนาะในที่สุดครอบครัวน้องปราจินกาจะมีที่ดินเป็นของตัวเองแล้วเนาะสึ่งมืออื่นในทางพระอาจารย์เพิ่นว่าจะมาทําการจ่ายเงินเนาะจ่ายเงินซื้อที่ดิน ซื้อออลีเนาะพี่น้องเนาะที่ผ่านมาก,ก็คือเพิ่นให้รอเนาะพี่น้องรอประมาณสิเข้าเป็นเดือนเนาะเมื่ออื่นก็คือเพิ่นจะมาจ่ายเงินซื้ออย่างจริงจังเลยเนาะซึ่งจังไดก็ยินดีนาค,อครอบครัวนองปรจินเนาะพี่น้องที่จะมีที่ดินเป็นของตัวเองเนาะซึ่งมนี้วพ่อก็ได้เดินทางมาหาเพิ่นเนาะพี่น้องเพื่อจะมาสอบถามเพเิเดเรกกระหน่อยเนาะสอบถามเรื่องพอของวงประจินแน่แล้วก็สอบถามอ่าเรื่องการเป็นอยู่สีบิตของของเพิ่นเพิ่มเติมตม,มานานเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะ สบายดีเสื่งการบได้มาพ่อเพิ่นเฮิงพ่อสมควรเป็น้องเนาะเสื่งบได้มาเยี่ยมยามครอ,อ,นะอบครัวเพิ่นนะนะสื่งน้องประจินบุรียูเนา้องมณีเปหูเยียนจะน้องก,กระเลิกเลยเนาะโดยผักเทียงเจ้าหน้าบุดีไปเกี่ยวข้าวเกี่ยน้ำบ่ส่งนี่บ่ข้าวยังพอด้แก่ข้าวแก่นี่มันมืดแล้วไปตั้งแต่ข้าวซุกนี่ไปจักเถื่อน่ะก็ไปรลายเถื่อแหละหาฮูกเจ็ดเถื่อนแหละ วันละแสนกว่าผมบ่กเสนหาโอ้ก็ถือว่าแพงกว่าทั้งบ้านก็อยู่เนาะโดยแล้วกรจักบ้านนะก็บ้านแถวอันแถวม้งไข่นะวันละสองแสนผมได้แพงมันเป็นมันเป็นแต่ละพื้นที่เนาะเป็นแต่พื้นที่<ม>อันนี้แสนหาคือมัน<า>มนีก่ก็จะอ่าแจ้งข่าวดีเพิ่นคือเก่าเนาะเป็นของเนะาะก็เป็นวันที่ถือผลรอคอยอะไรเนาะผลรอคอยตั้งแต่ลืมเลยเนาะเข้าเป็นเดือนเป็นของเมื่ออื่นก็จะทำการ ทงางพระอาจารย์ก็ว่าชิซื้อที่เพิ่นซื้อก็น่าจะตกลงกันซื้อเรียบร้อยเนาะก็นะ่าจะตกลงซื้ออีหลีนะพี่น้องเนาะ<ด>ซึ่งดินก็คือบพอรว่าแหละอยู่ทางด้านล่างนะพี่น้องเนาะดินนะอ่าแต่ก่อนว่าชิแป็นยังไงนอยนึงแล้วมันกบบบบ็บ่บ่พอเอาแล้วก็เลยแบบเอาซุดของโกงนี่หัก็ถือว่าโอเคเนาะซึ่งตอนนั้นก็ไปเบิ่งหล,ลายๆที่ได้ดินก็ได้บดหันกับบุฟีทางเข่าส่วนยินจั๊กชันก็เต็มน,นะพี่น้องสื่อคายดีขนาด,ดนจัด๊กชันก็ได้เนาะนะ เป็นอะไรล่ะเรื่องพ่อของน้องประจินก็คือเก่าเนาะคือเก่ามิดลูกชายกับมาซิมานพ่าอาจารย์บ่มือมาเลยบ่บเ่เอ็นบ่มาบ่มาบ่บ่ได้มาเป็นยังเด่นอะ่ะไปเหน็นกับน,น้ำลุงอือที่แรกอ่ะลูกชายทั้งผ่าอาจารย์ปะจิมาส่วนหรือมาผี่เลยโดยน่าจะได้เนาะเป็นมาได้ก็น,น่าจะโอเคเลยพ่อออาอาจารย์เป็นกับมาแล้วแต่คนอย่างนั้นแค่ก่อน เนาะกะสนุปแล้วพ่อน้องปะจินนะฮู้ทั้งฮู้อยู่ได้ว่าติดต่อลูกได้แต่เพื่อนบ่ได้สนใจนะพี่น้องเอฟซีหลายคนกาตำนี่ลายว่าลายพอสมควรในเะรื่องเรื่องเรื่องพอ่อเนาะฮู้ฮู้ฮู้ทั้งฮู้ว่าติดต่อหาลูกได้แ,แต่กาบหสนใจนะ,นะ,ะเนาะก็เม็นความก็จะว่าวนีนะพี่น้องว่า,า,ากเจะว่าเสือ้อสายจีนหนีหมักลูกผูชายหลักกว่าเนาะลูกผูหยิงเขากับหมสนใจจริงๆแล้วคือ ปกติแหละแต่คนทั่วไปนะครับลูกจากเป็นนี่ยังกระยาคือลูกอะหักกันหมดเล่เนาะโดยปกติขนาดนั้นนะหลายๆคนกระตำนี่อน้องประจินนะว่าเอ้าก็เป็นอย่างสี่ก็มาตอบกลับอีกย่างเลยเนาะแต่ว่าน้องประจินได้คุยกันอยู่กับไอ้นะได้คุยกันกันอยู่สองทิศโทรมาข้างละทิศหรือว่าสองข้างข้างต่อทิศเราเป็นน้องการโทรคุยกันนะโดยทางแม่น้องประจินกับพ่อจั๊กนี่ว่าเนาะ ไปจ้างในวอร์ือกันแล้วก่อนนะบางคนก็ว่าเพิ่นเครียดบอก่ะถามตรงๆย้อนอดีตปลายปีก่อนคือเจ้าเจ้าพาน้องประจินมาเจ้าบ่ได้บอกว่าจะค้ำเรื่องบอกแล้วเขาบ่ได้บอกอยู่แล้วค่อยนะเพิ่นก็ฮหู้ว่าเจ้ามาฮูอ๋อเพิ่นก็สิหู้อยู่เนาะหูว่าเจ้าก็สิแบบกะบอุ้อกระมือย่าเนาะโดยอืม บัวจะเครียดลายปีนั่จิเครียดแค่อ้ยคนแน, <ะ S 2> น่นน่ะบเครียดดอกหางแต่วแนวอื่นเนาะโบเด็กคนเด็กเนี่ยเดี๋คอยบอกบอกบถือบอกบบางคนก็บอกว่าหน้าตาพอร้องประชินคนพอคอยหับแค่บางคนก็บ,บอกว่าจะไปเบิ่งที่หน้าตาต้องเบิ่งที่ใจประมาณนะแต่ว่าตอนนั้นจะอยู่กับจะอยู่กับเพื่อน,นเป็นไรเฉยเฉยในใจใจคอเพื่อนพี่ใส่ใจคอเนบอกเป็นคนแบบบ่สนใจน้ำพายหนานี่ยนะแน่นบอ เป็นคนบริสนใจน้ำไผ่เบื่อสนใจน้ำไผ่อยู่แล้วโดยอืมอเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นแหละอืมแต่ว่าตอนนี้อ่ะทั้งจำเจ้าก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีภระระยาใหม่บ่เนาะบ่ของก็บโบหูนะโบหูของไมบ่ได้อันนี้เลยน้องปะจินก็บ่จักเลยคันงใ้คุยก็คุยแต่กับอ้ายแล้วก็แหลกคุยกับอ้ายกันแล้วโดยแล้วเพิ่จักสิว่าได้แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าอยากให้อันน้องปะจิน มีบัตรประชาชนกับ่ได้คือเก่าแล้วเนาะพ่อเพิ่นบ่อานันธนาไป็นตัเนาะสิกเอฟซีลายคนก็ตะตำนี่อนข้างจะลายเลยที่เดียวได้ตต่พี่กนะูเป็นพ่อนั่นนะเป็นอย่างคือเป็นจังซี่อีหยังประมาณน,นี้จริงๆแล้วแต่คนเฮาทั่วๆไปนะลูกจักเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ต้องต้องหักสมการเด้อพี่นนะ้องจะเป็นเกย์จะเป็นกระเทยก็ตกก้องหักในรูเนาะแต่แนวมันแล้วอ่า้ก็ซอยเรือแหละอันนี้เขาบ่เป็นสุเขาบ่สนอันนี้ผัดโบจากสนใจมุนกระโบชนใจ เขาบรสนใจเขากกระยาเขากระยาเนาะกระยาอยู่พายอยู่มั่นอยู่พายุยู่มั่นเขาบรสนทธิ์เขาบริสนทธิจีวันได้สาวก็ในหมู่บรสุนหมู่เขาบริสุทธินีเป็นได้ละเอื้อยดีใจโบธี่จะได้ดินเป็นของตัวเองแรกดีใจดีใจแหงเนาะโดยก็รอคอยมาตลอดสิ่ข่าเป็นเดือนได้รอคอยเนาะโดยตีไปเดือนกลมๆจะได้เป็นอย่างรอคอยชุดท้ายมากะ มื่ออื่นนี่คนจะมาตกงลงซื้อในทีเดียวส่วนมื่อนี้ก็จะทําการแท็กไว้ก่อนนะพี่น้องเพิ่นก็จะหาผอบุงพองบ้านมาแทกดินนีน้ก่อนเนาะสึ่งเจ้าของเฮือนเพิ่นก็นยังบ่ทันมาตานะเหมือมนมาตานะากําลังสิมาสรุปแล้วเพิ่นต้านราคาหนะึ 4, 000, นะ่งสี่หมเนาะโดยก็พอเอาอยู่ทั้งพี่น้อง40,000นะแต่ก่อนเพิ่นว่า30,000อยู่กระจอกเนาะพอเอาแต่ปัจจุบันนี้พอเอาแล้วเนาะสึ่งดินให้ไปเบิง่ง2ที่แต่ก็บ่สําเร็จที่ที่1ก็บ่ม,มีทางเขง้าที่ที่2ก็ บ้านพนสิมดินจะสั่นเต็มโดยซึ่งดินได้กว้าง่าากว้างบ่พอกันน้อาเป็นน้องเนาะ<ด>ถ้าพอได้มีดินดาลายและเห็ดแบ่งคายที่ทีสี่ได้เงินลายจะได้ในเจา้ากระมวนแล้วนะเนาะโด้าวยใกล้เพราะว่าเขาอันเขาเกิดอจังเทามีความผูกพันในอยู่ในบนนี้เนาะโดยหลังจากนี้เจ้าก็สมมติว่าได้เจ้ากเ็เช้ดหัวเลยบ่ได้ก็บว่าเชี่หัวนั่นแหละเห็ดหัวเก๋หัวเด็ดธรรมด้านี่แหละหัวก็ได้เดยวไไไปหหััมมมม่่่าางข้้นก็ พวกนหะนยังคนาวาอว่าอะพวกนหะนก็ใกนเฮกอเทนใหม่กลมใหม่ไงะใหม่สังไห่แบบนี้แหละเอามาตอกนะถ้าแบบมีผู้ช่วยก็อาจจะเฮตุทั่วเป็นรักเป็นรักเนานะโดยใส่อันตะนางตะดิิงไปก็ยังโอเคได้อ,อ่าน้าพี่น้องโอ้ก,ก็ดีใจนะเพื่อนนะพี่น้องที่ได้ดินพ่อเกิดมากกว่เคยได้ดินจักเถะนะื่อนเนาะโดยเกินมากกว่เคยได้ เงินนี่หาอยู่แต่หาบ่พอได้อยู่ับสันสานบ่พอได้ได้แต่กินได้แต่กินใช้ใจวันวันจะไปทํางานอยู่ฝั่งไทยจักปีก็สิบปลายปีหมดละโอ้สิบปลายปีจะไปทํางานอันอยู่ฝั่งไทยนะตอนอายุจักปีมุงเศร้าปลายเศร้าปลายแล้วก็โดยก่อนจะได้ครอบครัวนี่ก็ทํางานจักปี ทำงานกับสองปีสองหาสามปีเนาะแล้วก็มีครอบครัวครอบครัวฟอน้องปะจินนี้โดยหลังจากนั้นก็อยู่กันมาประมาณเกือบสิบปีเลยเนาะรู้ว่าสิบปีโดยลูกกุ๊กจะคนจะปีลูกกุ๊กจังสิบห้าสิบห้าโอ้แสดงว่าสิบกว่าปีแสดงว่าฮางเงินโชหนงกับพ่อตาได้เลี้ยงลูกกินเป็นวันแล้วหลังจากมาตะพุ่นกะกะโบมี่ยังโบมี่ยัง่รับจ้างส่วนสามีใหม่ของเพฝนกับไปหาเป็นกรรมกรนะเป็นดังวันเราแสดงก็เส้นห่าวะ วันละแสนเดี๋ยวนี้เพิ่นขึ้นเพิ่นหาก็ขึ้นหายวันละแสนกะวันละแสนห้าวันเดี่แสนเดียวแต่ก่อนนะเจ็ดแปดเซฟโดยแตคือกับเพิ่นกับไปทำงานจากบ้านห้าหกปีเพราะจะว่าสามีใหม่นะเพราะได้ตะกินเนาะได้ตะกินเพราะได้กินเป็นวันนะพี่น้องได้กินเป็นวันเนี่ยนะสี่ว่าได้ได้ว่าเพราะว่าคนเขาคือคนบ่มีนะพี่น้องกั อยากได้คองสิ่งใ่า่ๆเนี่ยมันกับมันโมไม่ชิว่ายง่ายๆได้ไม่ได้ง่ายแล้วคือก็คคนท่อนี่ยนะพี่น้องคนท่อครับคนบ่ท่อคนที่เก็จะมีกําลังใจเขาเห็ดเขากับบ่ท่อแต่คนที่ท่อคือคิดยังบ่อออกนะอ่าว่าคือคนมีเงินลายคนบ่มีเงินเนี่ยมันมันแตกต่างกันดลพี่น้องเนาะอ่าถ้าว่าคนเคยมีเงินตลอดบ่เคยท่อแล้วบ่เคยถูกนะยังให้แบบเคยถูกลาเบิ่องหจะหูซึกนะอันนี้ก็ยังให้ ยังให้อันเข้าใจความรู้สึกที่ค้นแบบท่อแท,อท,อทอ้ยังประมาณนี้ได้เนละ่นะนะ,ะไปได้ไดกินข้าวกินน้ำหรือวบ่าคอยกินลมมนะมุนงอม่อยู่เลยนะยังจงไว้น้องปราจีนแต่มาแต่ละข้างกับบริเวณซามีใหม่ของอ่าเอืยเนาะหรือว่าพ่อใหม่ของน้องปราจีนอพอผ่นไปตั้งแต่ดังเด็กแมันบ่าหาโมงแล้วไปแล้ว หงงแรงกับไปหงงแรงหมืนเดมละมาบ่คอยเห็นหน้าตาพันใดพ่นก็ไปเรื่อยเนาะพ่นไดยินข่าวนะเพราะวันนีคนณใหญ่ใจดีหรือว่ามีทองพระอาจารย์ซื้อดินให้เออพ่นไดยินแล้วเพิันกระดิพันกระมวลพันกระดีใจเพราะว่าเป็นดินตอนแรกเนาะโดยมสิมวนมวนมวนชุดๆอะพี่น้องมวนแลวมวนชุดๆแหละมวนชุดโวหัวใจเลยแหละ กาช่วงนี้กับมาก่ะยังเจอของแม่น้องประจินอยู่น้องพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้กับเขายังประทัดซุกลายวันเนาะสุกเป็นบางบ่อนบางยังนะพี่น้องก็ในน้องอวดมากนะพี่น้องน้อพี่น้องกานี่แหละทางอันจักดอยน้อพี่น้องอีกประมาณหนึ่งสมุห์าสองสมุหนี่กะทางอันผอบ้านเพ่็จะมาแทกที่ดินแลักอกาศจากคลองที่ดินแทะกันลองเบิ้งนะแล้วมาออื่นมาทางพระอาจารย์นี่กะ ก็จะมาจ่ายเงินอย่างประมาณนะเพราะว่าผลมีลาทางไปภาษาพิษณุโล้องมืออื่นซึ่งบุพเพนจะมาอัปเดตให้พอพี่น้องเบิ่งข้างนะพี่น้องเนาะซึ่งน้องประจินครอบครัวน้องประจินนี่ก็มีคนสอยเรือเฮงพอสมควรเลเนาะโดยจากข้างเลยจากบุ๋มเอต่พี่กายที่ผลบอกพี่กายที่บอกเขาเริ่มเข้ามายูทูบเบอร์นานๆนี่มันหดปีวงังแล้วนี่นะนก็เป็นแบบพี่กายนี่แต่เขากะ ซอยนั่นซอยนี่ซอยนั่ซนซอยนี่เดือนตอนเริ่มแต่เดือนสามมันดอชอยพวกเตียงบอ่อพวกเขาอยู่คงกินแย่อาันเนาะ,ะ,ะเลยด้วยแหละก็เลยมาปีนี้ก็เลยนี่แหละการตามหาพ่อเพลิน,นแหละก็ได้พ่อจกเจ้หว่างช่วงสองเดือนหาสามเดือนคุณล้วพ่อปูพ่อพอก็อจะพ่แลนะนะเพราะว่าแม่ต้องประจินนี่ เคยจดเบอร์ทงเบอร์โทรไว้เดี๋พี่น้องแล้วเพิ่นก็อามาแต่ผลก็ยังมีอยู่ก็เลยโทรไปก็เลยหูจักกันทุกวันนี้เนาะอะไรนะพี่น้องสซาับคลิปนี้เพราะขั้นสิคอตัวล้ลาพ่นพี่น้องทุกๆท่านละเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเดี๋ยวติดตามอีพีต่อไปเนาะพี่น้องอีพีถัดไปนี่อาจจะเป็นอีพีแบบว่าแท็กดินแทกดอนกันและกาศเลือดที่จังๆจริงๆเท่าใดความกว้างเท่าใดความยาวเท่าใดราคาเท่าใดกันแน่เนาะ ติดตามอีทีถัดไปเราพี่น้องเนาะอีกประมาณหนึ่งสมวมงหรือสองส่วมงข้างหน้าแล้ละเอ้ยอ,อ่ะครับก่ได้เจริดีรำลาพี่น้องสบายดีพี่น้องตอนนี้เราก็มาแล้วพอบานแบกอะ่ะ